นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ วันนี้นะครับทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง ห้า ทีมให้มากยิ่งขึ้นครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ทีมแชมป์เก่าจังหวัดเชียงราย และจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ของการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว เราจะไปติดตามดูกันครับว่าทีมใหม่ของจังหวัดเชียงราย และบุรีรัมย์นะครับจะมีทีเด็ดอะไรมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้กันครับ
เหนือสุดแดนสยาม ดินแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง แล้ววันนี้เกษตรกรจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงชัยมีการเตรียมตัวกันอย่างไร เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนกับการร่วมชิงชัยในรายการ Reality The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองเราลองไปทำความรู้จักและสอบถามกับตัวแทนเกษตรกรกันดูดีกว่าครับถึงความพร้อมที่พวกเขามี
สวัสดีครับ ผมนายทวีสาวสวน ประธานศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวนี้ทางกลุ่มมีการเตรียมความพร้อมคือมีการร่วมกันวางแผนในการเข้าในการทำนาเลือกสมาชิก ทั้งหมดมาร่วมประชุมปรึกษาหรือกันร่วมกันวางแผนว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อไป ครับ ต้องมีการวางแผนร่วมกัน และความองค์ความรู้ต่างๆในการทำนาให้เกษตรกรหรือสมาชิกในกลุ่ม ได้เรียนรู้ร่วมกัน
ถือได้ว่าเกษตรกรอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายมีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรกันมาเป็นอย่างดีแล้วในครั้งนี้พวกเขามีจุดเด่นในด้านใดบ้างเราคงต้องไปฟังจากตัวแทนเกษตรกรกันดูครับ
คือมีจุดเด่นของเชียงรายคืออยู่ในพื้นที่เขตชลประทานและดินดีน้ำดีการอบรมให้ความรู้เกษตรกรด้านการ ใช้สารกำจัดป้องกันโรคแมลงเป็นจำพวกสารอินทรีย์ต่างๆและทางกลุ่มก็ได้ร่วมกันทำจำพวกสมุนไพรน้ำหมักฮอร์โมนปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆและความรักความสมานสามัคคีในกลุ่ม จะช่วยกัน สู้กันในเกมครั้งนี้ครับ
ดูเหมือนความร่วมมือร่วมใจกันของชาวอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาให้ความรู้ในด้านต่างๆก่อนการแข่งขันและการเตรียมความพร้อมของเกษตรกรในกลุ่มนี้เองที่ทำให้กลุ่มเกษตรกรจากจังหวัดเชียงราย ถือเป็นผู้เข้าแข่งขันที่น่ากลัวของจังหวัดอื่นกันเลยทีเดียวครับถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าให้ตัวแทนเกษตรกรอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายได้ขอกำลังใจจากผู้ชมทั้งประเทศกันเลยดีกว่าครับ
ทุกท่านที่ชมรายการผ่าน Farm Channel ครับช่วยเป็นกำลังใจและ ร่วมเชียร์ทีมจังหวัดเชียงรายด้วยครับ ทีมเชียงรายสู้สู้ครับ
เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม กลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านกระหนัง ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มหันมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนด้านองค์ความรู้ตลอดกระบวนการผลิต
สำนักงานเกษตรอำเภอกระสังเรานะครับเข้ามาดูแลกลุ่มชุมชนผลิตข้าวนี้ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งกลุ่ม นะครับเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ
จนกระทั่งกลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านกระหนังสามารถฝ่าวิกฤตราคาข้าวไปได้
ครับด้วยศักยภาพพื้นที่ของเรานะครับผมคิดว่าสภาพพื้นที่ดินของเราเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับในการปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงก่อตั้งศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกระหนังขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิก หกสิบเอ็ด คน วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า
พร้อมมากเนื่องจากว่าทางกลุ่มนี้ได้มีการทำผลิตเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วนะคะ มีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ขอการรับรอง จี อี พี Seed กับศูนย์ข้าวด้วยนะคะ เราได้ผลการรับรองออกมาแล้วได้ใบรับรองคิวด้วยแล้วค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่ ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับโดยเฉพาะกรมส่งเสริมการเกษตรกรมการข้าวที่เข้ามาดูแลเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย ให้ตระหนักว่าราชการเนี่ยมีความมุ่งหวังมีความคาดหวังกับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างสูง
และในปีนี้ทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันหนังจังหวัดบุรีรัมย์ตัวแทนจากแดนอีสานใต้หนึ่งในห้าทีมผู้เข้าแข่งขัน มีเป้าหมายที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่ดีที่สุด
จุดเด่นเราก็ จะไปเน้นนะครับในเรื่องของ การใช้ปุ๋ยหมักนะครับเป็นหลักเพื่อลดต้นทุนนะครับในการผลิต เนื่องจากขณะนี้นะครับต้นทุนในการผลิตของชาวนานั้นจะ เป็นการลงทุนที่สูงนะครับเราก็จะมาค้นคว้า นะครับในเรื่องของการประหยัดนะครับว่าเราจะ ทำแบบไหนที่จะประหยัดในการใช้จ่ายให้น้อยลงนะครับเพื่อเราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังจังหวัดบุรีรัมย์จะทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่เราไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้นะครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับทั้งสองทีมไปแล้วนะครับต่อจากนี้เราจะไปทำความรู้จักกับทีมตัวแทนจากภาคตะวันตกจังหวัดราชบุรีและทีมตัวแทนจากภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันดูบ้างครับไปดูกันว่าทั้งสองทีมจะมีไม้เด็ดอะไรมาสู้กับทีมอื่นๆ อย่ารอช้าเลยครับไปติดตามชมกันเลย
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างข่าวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี จังหวัดราชบุรีถือเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำแห่งตะวันตกมีทรัพยากรต่างๆมากมาย จังหวัดราชบุรีมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศ สี่ประเภทอยู่ในจังหวัดเดียวกัน คือพื้นที่ภูเขาสูง พื้นที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม ที่ราบลุ่มต่ำ ด้วยเหตุนี้ถือว่าจังหวัดราชบุรีมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
ศูนย์ข้าวของเราได้รับการ เสนอชื่อเข้า เข้าเข้าสู่การประกวดของ The Farmer Game เกมเกษตรกรของกรมการข้าวเป็นเป็น
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขาหนมจังหวัดราชบุรีถือเป็นน้องใหม่ของเรียลลิตี้ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง
เป็นผู้ จัดก็ไปกันมานาน ไปก็ครับ ก็เลยอยากจะแจ้งให้ทางสมาชิก ทุกคนทราบ
พวกเขามีความเป็นมาอย่างไรกันบ้าง
และวันนี้ ก็
ผมในฐานะประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านขนมจังหวัดราชบุรี เหตุผลที่เราเราเราจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าเราต้องการให้เกิดการพัฒนาและเกิดการศักยภาพในการการทำนาที่ ที่ที่สูงขึ้น แล้วก็เราจึงเกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมาครับ
ดูเหมือนทีมแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนี้จะเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าแข่งขันกันอย่างเต็มที่ในฐานะน้องใหม่ และพร้อมกันขนาดไหนล่ะครับ
ด้วยความชำนาญในการปลูกข้าวของเรา ฉะนั้นครั้งนี้ เราก็ต้องต้องต้องยังไงล่ะ วางแผนให้รัดกุมมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น เรากังวลเรื่องปัญหาการการแข่งขันมากกว่า เพราะโหมดของการแข่งขันเราไม่คุ้นเคย เราคุ้นเคยจากการพัฒนาแล้วก็การการทำจริงครับ
ดูช่างมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับสำหรับประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขาหนม จังหวัดราชบุรี แล้วพี่คาวแวนครับ กลยุทธ์ไม้เด็ดที่มั่นใจคืออะไร
จุดเด่นที่หลักๆก็คือของเราเราใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆมามามาจัดการในกระบวนการผลิตครับ
การดึงจุดเด่นในการร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชน ผนวกกับความเป็นหนึ่งการใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการ อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้ศูนย์ข้าวชุมชนเขาหนม จังหวัดราชบุรีสามารถที่จะฟันฝ่าและกำชัยชนะในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรก็เป็นได้
ข้าวชุมชนบ้านเขานมจากจังหวัดราชบุรีเข้าสู่โหมดของการแข่งขันแล้วพวกเราพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม
ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างของประเทศ เป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งนา เราขอพาท่านผู้ชมมาพบกับน้องใหม่ของ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง ทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาถจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ
ในส่วนนี้เป็นนิคมเกษตรเป็นชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนนะครับของสิงหนาทเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งในพื้นที่ของโครงการเกษตรครบวงจรนะครับ ที่ พื้นที่ที่มีศักยภาพของจังหวัดนะครับ ส่วนหนึ่ง ที่ทำการปลูกข้าวเราก็จะมีการเหมือนโครงการแลกเปลี่ยนกันนะครับระหว่าง ส่วนของเรื่องกลุ่มทำข้าวนะครับแล้วก็กลุ่มปลูกผักกลุ่มเลี้ยงแพะเลี้ยงโคนะครับซึ่ง เกษตรกรทางสิงหนาทจะมีความ เป็นกันเองกันอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธแล้วก็ชาวมุสลิมนะครับเราก็อาศัยที่ว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ
การที่คนในชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอีกหนทางสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่การแข่งขันในครั้งนี้ลองไปถามดูซิว่าพวกเขาเหล่านี้มีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหน
ทางศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทตอนนี้คือตอนนี้เรามีพร้อมทั้งเนื้อที่ที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ซึ่งตอนนี้ข้าวเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยมีกำลังผลิตอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์กขสี่หนึ่งและสี่เก้า
โอ้โห ถือได้ว่าศักยภาพในการผลิตเมล็ดพันธุ์มีปริมาณสูงมาก แล้วไม้เด็ดที่จะกำชัยชนะคืออะไรกันครับ
ไม้เด็ดตอนนี้คือของศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทตัวนี้เราสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตคือตอนนี้ศูนย์ข้าวชุมชนเราผลิตนวัตกรรมของเราขึ้นมาเองคิดเองทำเองใช้เองคือรถหยอดครับผม
ด้วยเป็นศูนย์ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้ผลผลิตมากศูนย์ข้าวหนึ่งผนวกกับความสมัครสมานสามัคคีกันของคนในชุมชนที่จะร่วมเรียนรู้และพัฒนาการทำนาให้ได้มาตรฐานเรามาร่วมชมพร้อมส่งแรงเชียร์ไปกับทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยากัน
พวกเราศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาททุกคน
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง หลักเกณฑ์การให้คะแนนคะแนนจากการปลูกข้าว สี่สิบ คะแนน คะแนนจากภารกิจ ห้าสิบ คะแนนคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้าน สิบ คะแนน รวมคะแนนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนน สำหรับทีมชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับโล่รางวัลจากกรมการข้าวเงินสด ห้าหมื่น บาทพร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า ห้าหมื่น บาทและทีมรองชนะเลิศอันดับสองได้รับโล่รางวัลจากกรมการข้าว เงินสด สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ทีมใดคือสุดยอดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนต้นแบบ ร่วมลุ้นและติดตามใน The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันกันมาเกือบครบทุกทีมแล้วครับเหลือเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนั่นก็คือทีมตัวแทนจากภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งทีมนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆส่วนเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมกันเลยครับ
เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช นครแห่งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีต และงดงามมาจนถึงปัจจุบัน ดินแดนที่มีทะเลสีคราม ขนานด้วยแนวหาดทรายยาวสะอาดตา มีป่าสมบูรณ์ผืนใหญ่ในแดนใต้ มีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์งดงาม ที่นี่ นครศรีธรรมราช คือเมืองแห่งอารยธรรม ที่ผ่านกาลเวลามาพร้อมกับร่องรอยศรัทธา อันจารึกไว้อย่างมั่นคงและงดงาม
ทีมที่ห้าที่ได้เข้าร่วมแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปีสองนี้ได้แก่ทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นทีมที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษพร้อมเกิดคำถามขึ้นในใจว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีพื้นที่นาเพื่อปลูกข้าวด้วยเหรอแล้วจะปลูกข้าวสู้กับจังหวัดอื่นๆได้อย่างไร
ขอให้พระบรมธาตุ ได้ดลบันดาล ได้รับชัยชนะ ในการประกวดศูนย์ข้าวชุมชน ระดับประเทศ ให้ได้ลุล่วง และไม่มีภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวง
แหม ทีมนครศรีธรรมราชต้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือกันเลยนะครับสำหรับศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมานี้มีสมาชิกเพียง ยี่สิบแปด คน แต่ก็เป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่เข้มแข็งที่สามารถปลูกข้าวเพื่อขายเมล็ดพันธุ์ดีส่งขายกับศูนย์ข้าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ไม่รู้ว่าสมาชิกในทีมจะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อมีการแข่งขันแล้วความหวังของเรา ไม่ใช่ที่จะเอา รางวัลชนะเลิศหรือว่าว่ารองชนะเลิศเรามีความ พร้อมที่จะแข่งขันเพื่อเราผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อให้กลุ่มชาวนาของเรามีรายได้มีมีเมล็ดพันธุ์ใช้ มีความร่วมมือมีความสามัคคีที่เกิดขึ้นภายในชุมชน อย่างนี้กลุ่มกลุ่มของเราก็พอใจแล้ว
และครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ศักยภาพของทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าจะใช้จุดเด่นของทีมด้านใดเพื่อลงชิงชัยในครั้งนี้ และสำหรับรูปแบบการแข่งขันจะทำการแข่งขันกัน ห้า พื้นที่ประกอบด้วย หนึ่ง จังหวัดเชียงราย สอง จังหวัดบุรีรัมย์ สาม จังหวัดอยุธยา สี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า จังหวัดราชบุรี ซึ่งแบ่งพื้นที่ในการแข่งขันจังหวัดละ สองร้อย ไร่ รวมพื้นที่แข่งขันทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่ ในการแข่งขันนั้นจะเน้นการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ เพื่อการแจกจ่ายให้ชุมชนแต่ละพื้นที่นำไปปลูกเป็นข้าวที่มีคุณภาพต่อไป โดยคะแนนในส่วนของการปลูกข้าวและภารกิจจะพิจารณาจาก ห้า หัวข้อคือ หนึ่ง ความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆให้ประสบความสำเร็จ สอง การมีส่วนร่วมของสมาชิกและชุมชน ความร่วมมือความสมานสามัคคีในทุกภาคส่วนภายในท้องถิ่น สาม ความสามารถในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกเก็บเกี่ยว การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการกระจายเมล็ดพันธุ์ สี่ ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจ โดยดูองค์รวมด้านการจัดการกองทุนหมุนเวียนและสถานที่ตั้งที่เหมาะสม ห้า การทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนท้องถิ่นของตน อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง
แม่การแข่งขันครั้งนี้นะครับทั้ง ห้า ทีมต่างก็มีดีไม่แพ้กันจริงๆครับแต่ว่าใครที่จะได้เป็นสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบตัวจริงคุณผู้ชมต้องกลับมาติดตามกันนะครับในรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทางสถานี Farm Channel นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและทางรายการคนไทยหัวใจเกษตรสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีเวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที อย่าลืมนะครับกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข้าวไทย ผลิต มีคุณภาพ มามาเถิดพวกเรา มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทย ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจข้าวสายพันธุ์ไทยจะกลับไปดังก้องโลก